นี่ครับเดี๋ยวพา มาร้านกาแฟแถวบ้านครับร้านพี่แชมป์นี่ร้านประจำเลยเดี๋ยวพาไปวันนี้ไม่รู้ว่าจะมีกาแฟตัวไหนอัปเดตบ้างเดี๋ยวไปดู นี่ครับกาแฟก็จะมีหลากหลายตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่กินกาแฟก็มีอย่างอื่นนะพี่
ถ้าไม่กินกาแฟก็จะมีชาเขียวนม ชาไทยนมแต่ยังไม่มีมัทฉะนะ แล้วก็เป็นพวกชาที่เป็นแบบชาเพียวๆอย่างเงี้ยเป็นชากลิ่นพีชกลิ่นมิ้นท์ เลมอน แล้วก็เป็น Earl Grey อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อาจจะมีเก๊กฮวย แล้วแบบช่วงนี้ก็มีแบบใครอยากกินพวกโซดาสิงห์อ่ะก็มาเลือกสีเลือกอะไรได้ใส่น้ำแข็งไปอะไรอย่างงี้ฮะเผื่อใครกินกาแฟเบื่อแล้วคาเฟอีนแน่นเกินไป
ครับแต่ว่ากาแฟตัวธรรมดาพี่ก็มีถูกไหมครับ
มีเหมือนกันมี
นอกจากว่าตัว special พวกนี้
ใช่มีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อนคั่วกลางก็จะเป็น feel พวก specialty พวกเนี้ยก็เลือกได้
ครับ
ก็จะวนมาเรื่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆเพราะว่าลูกค้าสายนี้แนวเนี้ยเขาจะชอบกินแบบ
ครับ
ไม่เบื่อเรื่อยๆ ส่วนถ้าเป็นพวกคั่วเข้มอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัว base หลักร้านอยู่แล้ว จะชงลาเต้ชงอเมริกาโน่อยากกินสายเข้มๆได้หมด
ครับ
มีทั้งเป็นลาย drip แล้วก็ลาย moka pot ได้หมดเลย อยากได้เข้มหน่อยก็ moka pot อ่า
แน่นอนจริงโอเคพี่
<laughs>
กาแฟดีครับ อย่างตัวนี้ที่ผมกินอ่ะจะเป็นกลิ่นลิ้นจี่อเมริกาโน่ไม่หวานเลยนะมันก็จะมีกลิ่นผลไม้เป็นกลิ่นลิ้นจี่ครับ ชื่นใจครับร้านพี่แชมป์นี่เป็นเหมือนกับสภากาแฟครับบางทีเนี่ย ก็จะมีน้องๆคนนั้นคนนี้ใครไปใครมาเนี่ยแวะเวียนมาเรื่อยๆพอมาเจอกันก็มานั่งเล่นคุยกันมองรถวิ่งไปวิ่งมาดูบรรยากาศผมว่าเป็นที่เพลินนะเราอาจจะเปลี่ยนจากร้านกาแฟที่เรา คุ้นเคยแบบนั่งห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเปลี่ยนเป็นแบบนั่งอย่างเงี้ยสไตล์แบบ outdoor อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชื่อร้านพี่แชมป์อ่ะคือชื่อตากแดดคอฟฟี่ครับถ้าเกิดตอนแดดออกนี่คือตากแดดของจริง แต่ดีครับตรงนี้ยังมีร่มทางด่วน ร้านพี่แชมป์จะอยู่ตรงระหว่างกลางครับของถนนประชาชื่นกับกรุงเทพนนท์ปักหมุดมาไม่ยากครับจริงๆ search ว่าตากแดดคอฟฟี่ก็ขึ้นนะ ที่จอดรถมีครับมาง่ายครับเพราะว่าที่เนี่ยก็เป็นร้านประจำผมกันผมมาทุกวันเพราะว่าอยู่แถวบ้าน โอเคครับวันนี้ประมาณนี้ไงเดี๋ยวผมเข้าบ้านก่อนพ่อเลยไหมตอนนี้ฟ้ามืดผมว่าเอารถไปเก็บก่อนโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย